ฉีดน้ำมันเกียร์กันหน่อย ฉีดเพื่ออะไรฉีดเพื่อป้องกันสนิมครับ นี่ รถคอกต้องดูแลกันหน่อย ฉีดน้ำมันเข้าไป รีโว่ครับ เล็กก็ใช้น้ำมันอะไรเฟืองท้ายหรือน้ำมันเกียร์ ใช้น้ำมันเกียร์ แบบเหนียวเหนียวหนึบๆพ่นไป เพื่อป้องกันสนิมโอ้โห ขาค้ำมี2อันเลยครับคันนี้สุดยอด รถทำเงินครับนี่ฮะ รถเงินแสนทำเงินล้านครับคันนี้ เจ้าของวิ่งไม่ค่อยมีเวลาได้หยุดเลยครับ ล้อหน้าใช้ล้อ17ครับ เจ้าของบอกว่าล้อ18ไม่ไหวครับ ซื้อล้อ17ดีกว่าครับ นี่ฮะโอ้โหรีโว่ครับ คันนี้เป็นเพลาลอยนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูครับ กระทะล้อหลังเขานี่โหย กว้างมากเลยอ่ะดูดิ ออฟลึกด้วยดูออฟซะก่อน โอ้โห เพลาลอย สวยงามพระราม8เลยคันนี้ก็จดจัดแบบว่าทรงย่อนิดๆนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูช่วงล่างของเขา ช่วงล่างของเขานี่แจ๋วเหมือนกันนะครับ ดูครับโอ้โหโช้คไฟ แน่นอนจริงๆครับแน่นอนฮะ ใส่โช้คไฟมีขาโช้คไฟแบบสวยๆนี่ฮะสูตรใครก็สูตรมันครับนี่ฮะสไตล์ใครก็สไตล์มันโอ้โห แน่นอนครับ คันนี้แหนบตึบเลยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆดูแหนบไปเยอะมากครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะครับแต่ว่าดู2ตัวล่างนี่หนาตึบเลยครับโอ้โห ตอนนี้เขากำลังพ่นน้ำมันอยู่นะครับนี่ฮะ พ่นน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม เอาแหละนะฮะช่างทำงานไปด้วยก็รีวิวไปด้วยนะครับ เสียงอาจจะดังไปบ้างก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่า ช่างกำลังทำงานนะครับ ให้ดูครับนี่ครับ ช่างเขาก็พ่น น้ำมันเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดสนิม รถต้องบอกก่อนว่า วิ่งสายอาหารทะเลนะครับหรือว่ารถจังหวัดตราดเนี่ยนะครับก็จะต้อง พ่นน้ำมันไว้นิดนึงก็ยังดี คันนี้เหลืออีก2 เดือนเจ้าของบอกผ่อนหลุดแล้วครับ เพลาลอยของใครอ่ะ ช่างบ่อใช่ไหม เพลาลอยของช่างบ่อของใหญ่นะครับนี่ฮะกระทะสวยครับดูดิ ออฟลึกมากครับดูออฟซะก่อนนะฮะดูครับนี่ฮะ ออฟเหลือเฟือเลยครับดูครับโอ้โห สุดยอด ใช้ขอบเท่าไหร่เอ่ยขอบ14ครับนี่ฮะ กระทะออฟลึกนะครับ เพลาลอยช่างบอของใหญ่ ดู ใส่ขาค้ำ2อันเลยครับอันนี้ฮะ แหม่แจ๋วจริงๆคันนี้ ครับล้อ17นะครับ ไหนเอ่ยนี่ล้อ17เจ้าของบอกว่าชอบล้อ17ครับล้อ18ไม่ไหวครับ ซื้อยางไม่ไหวครับที่ว่าไม่ไหวเนี่ยครับ <laughs> โอ้โห คันนี้สุดยอด สายลุยนะฮะคันนี้นะฮะ รีโว่ครับ อันนี้ฮะเจ้าของก็ปรับแต่งนิดนึง ดูแลกันนิดนึง นะฮะ รถใช้งานนี่ต้องบอกว่า ถ้าไม่ดูแลเลยไม่ได้นะครับผุพังหมด เจ้าของคนนี้รักรถมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่ดูแลรถได้อย่างดีเลยครับ หลายปีแล้วแหละนะฮะคันนี้ เจ้าของบอกอีก2 เดือนผ่อนหลุดแล้วสบาย นี่ สายเพลาลอย รถบรรทุก เจ้าของมีรถหลายคันนะครับ ดูแหนบโอ้โห แหนบนี่เป็นตับเลยอ่ะ แหนบ2ตัวล่างมันหนาจังเลยอ่ะแหนบของอะไรอ่ะหนาจังเลย2ตัวล่างอ่ะ
มิตู้แต่ว่าเรียกมิตู้มะมิตู้
มิซูเหรอใช้แหนบ
ตู้มาว้าวเอา
อ๋อเหรอ โอ้
ข้างล่างว้าว
ใช้แหนบมิซูนะครับเนี่ยคือมันหนามากเลย
ว้าวแต่มันต้องว้าวไอ้นั่นไงว้าวตัวแหนบ
อ๋อ ว้าวที่ว่าใส่สาแหลกนี่เนาะมันต้องว้าวนิดนึง
ว้าวตรงแรกนะ
ว้าวตรงสาแหลกนิดนึงนะครับนี่ฮะ จุดเว้านะถ้าไม่เว้ามันใส่สาแหลกไม่ได้มันติดนะครับ โอเคนี่ แอบมุดใต้ท้องให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ว่ามุดมากไม่ได้ครับเพราะว่าเขาพ่นน้ำมันแล้วนะครับต้องบอกว่าโอ้โห ถ้าเกิดช่างจะซ่อมบำรุงรักษาหรือว่าดูแลนี่ต้องบอกว่าถ้าช่างจะ service นะ ช่างบอกว่าโอ้โหต้องซื้อยาสระผมเผื่อซะแล้วนะครับ คันนี้สุดยอดเลยให้ดูด้านท้ายครับ นี่โช้คไฟเขาแจ๋วมากเลย โอเคนี่นะฮะช่วงล่างของรีโว่ครับ ก็เซ็ตกันแบบระดับแบบว่าตึบๆกันไปเลยนะฮะคันนี้ใส่ระดับ 4-5 ตันใส่มาแล้วนะครับ เจ้าของจัดหนักมาแล้วนะฮะ นำคลิปสั้นๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ คันนี้พ่นน้ำมันนะครับพ่นน้ำมันใต้ท้องเพื่อป้องกันสนิมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ แหม เอ๊ะธรรมดาเขาเติมล้อนี่มีเติมกระบองข้างด้วยเฮ้ยโอ้โห สายบรรทุกเขารู้กันครับเติมลมตรงนี้เขาเติมทำไมครับ นี่ครับสายบรรทุกเขารู้กันนะฮะว่ามีจุ๊บตรงนี้เขามีไว้ทำไมครับเนี่ยสายบรรทุกเขารู้กันโอ้โห สุดยอด